สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเรานะคะ ช่องพังน้องชมพู่ แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะก็มาอัดวิดีโอนะคะ มาดูน้องชมพู่ทานหญ้ากันค่ะ น้องชมพู่ก็ทานหญ้านะคะ ก็เพิ่งลงน้ำตอนเที่ยงนะคะ น้องชมพู่ก็เพิ่งอาบน้ำตอนเที่ยงมาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนนะคะ น้องชมพู่ก็โบกไม้โบกมือนะคะ น้องชมพู่ก็ทานหญ้านะคะ ก็มีน้องหมาก็มานอนเฝ้าน้องชมพู่นะคะ มานอนเป็นเพื่อนน้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่ก็ทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะก็ขอฝากแม่ๆนะคะ มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องชมพู่ด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องชมพู่ก็ทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะก็ขอฝากแม่ ก็ขอฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เมตตาช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะคะ ช่องพังน้องชมพู่แฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะ มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะคะ ช่องพังน้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่ก็ผู้คนก็ยังติดตามยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ มากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับน้องชมพู่กันได้นะคะ นี่นะคะน้องชมพู่ก็ ตื่นเต้นนะคะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ นี่นะคะ น้องโกโก้ก็มายืนข้างๆ โกโก้ มา น้องชมพู่ก็ตื่นเต้นนะคะ ก็ก็ทานหญ้าต่อนะคะ ทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ น้องชมพู่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆเลยนะคะตอนที่ยังพ่อควานก็นำน้องชมพู่ไปอาบน้ำมานะคะ เนื่องจากอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ไปดูน้องชมพู่กันค่ะ ไปดูสาวน้อยกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะน้องชมพู่นะคะ ตอนนี้ก็ขุดดินนะคะ นี่นะคะ ก็ขอฝากช่องพังน้องชมพู่ แฟมิลี่นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตานะคะช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะคะ นี่นะคะน้องชมพู่นะคะ เล่นดินแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะขุดจนเป็นหลุมอย่างใหญ่เลยนะคะ ขุดได้ขุดดีนะคะชอบขุดดินนะคะ <laughs> ขุดแล้วก็เป่าเล่นนะคะ นี่นะคะไม่กินหญ้าแล้วนะคะขุดดินแล้วนะคะ ขุดนะคะแล้วก็เป่าใส่ตัวเองนะคะ อู้เป่าใส่ตัวเองนะคะ น้องชมพู่ตอนนี้ก็อายุได้สิบห้าปีนะคะ อายุสิบห้าปีแล้วนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะน้องชมพู่ของเราก็ขุดดินนะคะ ขุดดินจนหลักเป็นเป็นหลุมหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ขุดแล้วก็เป่าใส่ตัวเองนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องพังน้องชมพู่ แฟมิลี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ